ถ้าเรากินอาหารที่มันมีข้าวแป้งน้ำตาลปริมาณที่ลดลง หรือเรากินข้าวแป้งน้ำตาลร่วมกับพวกของใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ย การดูดซึมน้ำตาลมันจะช้าลง น้ำตาลในเลือดมันก็จะไม่ค่อยสูง อ่า อันนี้ค่ะก็จะส่งผลทำให้น้ำตาลสะสมในระยะยาวของเราเนี่ยมันต่ำลงนะคะ ดังนั้นอันนี้คือหลักง่ายๆสำหรับในกรณีของการเลือก อันแรกจะเป็นเรื่องของปริมาณนะคะ กินไม่เยอะจนเกินไป ปริมาณอาหารในที่นี้คือปริมาณทั้งหมดคือแคลอรี่ห้ามอ้วน เพราะถ้าอ้วนขึ้นเป็นไงคะ จะดื้ออินซูลิน ดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆก่อนเนาะ เวลาที่เรามีจานอาหารหนึ่งจานเนี่ยเราจะใช้สูตรที่เป็น สองหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็คือจะแบ่งครึ่งจาน อันนี้จะต้องเป็นผักแล้วก็ผลไม้อีกหนึ่งในสี่อะค่ะ ควรจะเป็นกลุ่มของข้าวแป้ง อีกหนึ่งในสี่ก็ควรจะเป็นส่วนที่เป็นโปรตีนหรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะนำเสนอ สิบ เทคนิคนะคะ สำหรับการเลือกอาหารของคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ อันแรกเรามาดูกันก่อนในเรื่องของข้าวแป้งนะคะ การเลือกข้าวแป้งนี่เราควรจะเลือกอย่างไรเนาะ เราจะคุยกันที่สองอย่างก็คือปริมาณและคุณภาพนะคะ ปริมาณก็คือเราจะไม่กินเยอะจนเกินไป ถามว่าแค่ไหนมากเกินไปน้อยเกินไป จริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าคนคนนั้นเนี่ยมีกิจกรรมเยอะไหมนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ใครออกแรงเยอะเล่นกีฬาเยอะนะคะ นี่ก็จะต้องใช้เยอะขึ้น แต่ถ้าคนทั่วไปที่ไม่ได้ออกแรงเยอะใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป ถ้าสมมติมีจานข้าวเราก็ใช้ประมาณหนึ่งในสี่ของจานนะคะ อันนี้ก็ควรจะเป็นปริมาณของข้าวแป้งที่เราจะเลือก อันที่สองเราจะดูในส่วนของชนิดของข้าวแป้ง คุณภาพที่ดีเป็นยังไงนะคะ ในกลุ่มของข้าวขาวนะคะ กับข้าวกล้อง อ่า เราก็จะแนะนำเป็นกลุ่มของข้าวกล้องมากกว่า เพราะว่าในข้าวกล้องเนี่ยน้ำตาลในเลือดมันจะขึ้นช้ากว่า หรือเราเรียกว่าดัชนีน้ำตาลต่ำ เวลาที่เรากินข้าวขาวกับข้าวกล้องเนี่ย ข้าวกล้องเองเนี่ยมันจะมีไฟเบอร์อยู่ มันก็จะทำให้เราอิ่มมากขึ้นนะคะ การที่มีใยอาหารหรือมีไฟเบอร์อยู่เนี่ย มันก็จะช่วยชะลอเรื่องของการดูดซึมน้ำตาล มันก็จะทำให้น้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่สูงมากนักแล้วก็ส่งผลทำให้น้ำตาลสะสมลดลงได้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติกินเป็นขนมปัง เราก็อาจจะเลือกกินเป็นขนมปังที่มีโฮลวีตหรือเป็นธัญพืชผสมอยู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะไปด้วยกันกับกลุ่มของข้าวแป้ง คนเรากินข้าวเราก็จะชอบกินผลไม้ใช่ไหมคะ ผลไม้เราไม่ได้ห้ามนะคะ สำหรับคนไข้เบาหวานบอกไม่ได้บอกว่าคนไข้เบาหวานจะงดหรือหยุดกินผลไม้ เราให้ทานได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเลือก ผลไม้เนี่ยจะมีกลุ่มที่เป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงนะคะ ค่อนข้างหวานมากนะคะ หรือว่าผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำหน่อย อ่า อย่างนี้ถ้าสมมุติเราไปดูเราก็จะบอกว่าผลไม้ที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำจะเป็นของที่เราแนะนำ เอ๊ะ เราจะเลือกได้ยังไง เอาแรกดูรสชาติก่อน เลือกผลไม้ที่รสชาติออกจะจืดๆ หรือรสชาติที่จะไม่จัดจ้าน ใช้คำว่าไม่จัดจ้านเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ผลไม้ที่รสชาติจัดจ้านเนี่ยบางทีก็จะมีน้ำตาลปนอยู่เยอะนะคะ อันนี้คือการเลือกชนิด อันที่สอง ระดับของน้ำตาลในผลไม้เนี่ย ถ้าหากว่าเป็นผลไม้สุกกับผลไม้ดิบเนาะ เราแนะนำให้กินผลไม้ดิบนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยน้ำตาลจะน้อยกว่า อย่างไรก็ตามถ้าสมมุติว่ากินผลไม้ดิบไม่ใช่เราจะต้องไปเติมน้ำจิ้มหรือว่าไปเติมพวกน้ำปลาหวานนะคะ อันนี้น้ำตาลก็จะสูงขึ้น แล้วสุดท้ายก็คือส่วนของปริมาณ เวลาที่เราคุยกันทุกอย่างมันจะเป็นที่ปริมาณและคุณภาพ ปริมาณของผลไม้ที่เราควรจะทานนะคะ สมมุติว่าเป็นผลไม้ที่มีขนาดเท่ากำปั้น อันเนี้ยเรายอมได้วันหนึ่งไม่เกินสามกำปั้น อันเนี้ยเต็มที่ละนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นผลไม้ที่ปอกหรือว่าหั่นเรียบร้อยนะคะ ลองนึกถึงภาพของจาน เป็นจานรองแก้วกาแฟเล็กๆ ถ้าเราหั่นผลไม้แล้วเราวางลงไปบนจาน ประมาณ หกถึงแปด ชิ้นพอดีคำ หรือวางในจานได้ชั้นเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราวางบนจานที่เป็นจานรองแก้วกาแฟแค่ชั้นเดียว อันนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วน วันหนึ่งเรากินผลไม้แบบนี้ได้ประมาณสามส่วนเต็มที่แล้วอะค่ะค่ะ แล้วก็จะมาถึงเทคนิคที่สามนะคะ สำหรับผักผลไม้เนี่ย เวลาที่จะทานเนี่ยบอกว่าโอ๊ยถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยขอเป็นน้ำผักปั่น น้ำผลไม้ปั่นได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะแนะนำว่าถ้าเป็นคนไข้เบาหวานหรือทั่วไป เราจะแนะนำให้กินทั้งลูก กินทั้งผลนะคะ เพื่อจะได้มีกากใย ลองนึกภาพนะคะ เวลาที่เราจะกินผลไม้เนี่ย ถ้าสมมติเราไปซื้อน้ำส้มคั้น แล้วเป็นน้ำส้มคั้นสด กว่าจะคั้นได้สักแก้วนึงใช้ส้มกี่ลูก บางคนบอกว่าห้าลูก บางคนบอกแปดลูก อ่า เรากินน้ำส้มคั้นเนี่ยแค่แก้วเดียวหรือว่าห้าลูกแปดลูกเนี่ยเราไม่รู้สึกอิ่มเลยนะคะ แต่ถ้าเราต้องมานั่งปอกผลไม้ทีละลูกทีละลูกกินเงี้ย กว่าจะกินส้มครบแปดลูกเนี่ย คือมันอิ่มแล้ว นะคะ ร่างกายเราต้องใช้เวลานิดนึงกว่าที่เราจะกินอาหารลงไป แล้วจะทำให้รู้สึกว่าอิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าเราจะเคี้ยว กว่าเราจะกิน มีกากใย มันก็จะช่วยให้เราอิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเราคั้นหมดนะคะ แล้วกลายเป็นน้ำ แล้วดื่มลงไปเนี่ย เวลาดื่มลงไปปุ๊บแก้วเดียว มันจะไม่มีความรู้สึกว่าอิ่ม สองสิ่งที่เราได้จะได้แค่น้ำตาล ไม่มีกากใยเลยสามบอกว่า เอ่อ ในส่วนของวิตามินแล้วเกลือแร่ จริงๆเนี่ยเวลาที่เราคั้นแล้วทิ้งเอาไว้อะค่ะ วิตามินซีที่เราอยากได้เนี่ย จริงๆมันก็หายไปแล้วนะคะ เทคนิคที่สี่นะคะ ก็คือพยายามที่จะลดน้ำตาลนะคะ หลายคนก็จะถามว่า เอ๊ะ จะกินน้ำตาลได้ไหม จะกินพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลได้ไหม จริงๆเนี่ยจะบอกว่าสำหรับคนไข้เบาหวานควรที่จะลดน้ำตาลนะคะ เพื่อจะให้ร่างกายชินกับความรู้สึกว่ากินแบบไม่หวาน ถ้าเรากินแบบหวานน้อยไปเรื่อยๆอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราก็จะชินกับมัน แล้วเราก็จะลดความหวานในอาหารทั้งหมดได้ แต่ถ้าสมมติใครที่ยังชินกับความหวานอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลได้นะคะ มีข้อควรระวังนิดเดียวค่ะหลายคนก็จะเลือกที่จะใช้เครื่องดื่มที่บอกว่าไม่มีพลังงานมากินแทนใช่ไหมคะ เพราะยังได้ความหวานอยู่ แล้วก็บอกว่าเออถ้ากินอย่างเงี้ยก็น่าจะผอม หลายๆที่ก็ไม่ผอมนะคะ เหตุผลเพราะว่าเวลาที่เรากินเครื่องดื่มพวกนี้ค่ะ มันมีสารให้ความหวานแทนน้ำตาลก็จริงนะคะ มันให้ความรู้สึกหวานให้ซ่า แต่ว่ามันจะไม่รู้สึกสดชื่นเหมือนกับเวลาที่เรากินน้ำตาลจริงๆดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายเราก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากกินน้ำตาลอยู่ของอย่างอื่นในอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยเราก็จะกินน้ำตาลเพิ่มขึ้น แล้วระยะยาวเราก็ยังคงติดหวานอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลสามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็จะบอกว่าขอให้ลดลงนะคะ ให้กินหวานให้น้อยลง อันนี้จะดีกว่าค่ะ เทคนิคที่ห้านะคะ จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าคนไข้เบาหวานควรจะต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มันเป็นหวานจัดมันจัดนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกเนื้อสัตว์ติดมันนะคะ เมื่อกี้หวานเราไปแล้วเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูนิดนึงในส่วนของของมันนะคะ เนื่องจากว่าในคนไข้เบาหวานเองเนี่ยก็จะมีปัญหากับเรื่องของไขมันในเลือดได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่เวลาเราคุมน้ำตาลไม่ดีอะค่ะ ไขมันในเลือดที่สูงเนี่ยจะชื่อไตรกลีเซอไรด์ แล้วเวลาที่เราจะลดไตรกลีเซอไรด์เราก็ต้องลดพวกของมันด้วย ลดพวกของหวานด้วย แล้วก็ลดพลังงานหรือว่าลดน้ำหนักไปด้วยดังนั้นเนี่ยในคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยควรจะต้องลดอาหารที่เป็นหวานจัดมันจัดหรือว่ากลุ่มของเนื้อสัตว์ติดมัน เพราะว่าพวกนี้จะมีไขมันที่เราเรียกว่าไขมันอิ่มตัวอยู่ด้วยนะคะ
Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้